สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยากจะมาทำคลิปสั้นๆให้ดูกันนะคะว่าช่วงที่เราเงียบๆไปนั้นเราทำอะไรกัน นั่นคือการย้ายบ้านเองค่ะ เพราะว่าพวกเราจะย้ายไปอยู่บ้านเกิดสามีที่เมืองไลป์ซิกกันนั่นเอง เนื่องจากการย้ายบ้านครั้งนี้เป็นระยะทางที่ไกลทำให้เราต้องขายของหลายอย่างไปเยอะเลยค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่ลำบากในการขนย้ายนั่นเอง รวมทั้งต้นมะนาวเหลืองต้นนี้ด้วยค่ะ โอ้เสียดายมากๆ นี่คือห้องนอนนะคะ ไม่มีของแล้วเตียงเราก็เก็บเตรียมย้ายแล้วค่ะคืนนั้นพวกเราเลยต้องนอนพื้นกัน บอกเลยว่าเราสองคนสู้ชีวิตกันมากค่ะช่วงนี้ ตอนนี้พวกเรากำลังจะกลับไปไลป์ซิกกันนะคะ เพื่อที่จะไปรับห้องกัน ก็ทยอยเอาขนของเล็กชิ้นเล็กชิ้นน้อยไปด้วยค่ะ การย้ายห้องที่เยอรมัน ถ้าอยู่ไกลก็จะเหนื่อยหน่อยค่ะ เพราะระยะทางนั่นเอง และค่าใช้จ่ายที่จะแพงขึ้นด้วย เมืองรอยลิงเกนกับเมืองไลป์ซิกจะอยู่คนละเขตกันเลยนะคะ ทั้งสองเมืองนี้จะอยู่ห่างกันประมาณ 530 กิโลเมตรซึ่งก็ถือว่าไกลมากๆ โชคดีที่ว่าห้องที่พวกเราจะย้ายมาอยู่ในเมืองไลป์ซิกนี้ เป็นห้องของสามีที่ซื้อไว้นานแล้วค่ะ เลยทำให้ไม่ต้องเสียค่าเช่า อย่างไรก็ดีพวกเราก็ยังต้องเสียค่าน้ำค่าไฟปกติอยู่นะคะ อย่างวันนี้พวกเราก็มารับห้องค่ะ ก็ต้องสำรวจดูว่ามีอะไรที่เสียหายไหม มีอะไรที่ผิดปกติไหม โชคดีมากที่คนที่เขาเช่าอยู่ก่อนหน้านั้นนะคะ เขาดูแลห้องดีมาก เลยทำให้ไม่มีปัญหาอะไร พอเราตรวจห้องเสร็จก็เซ็นสัญญา รับห้องรับกุญแจก็เป็นการจบพิธีในการคืนห้องมาให้เราแล้วค่ะ จากนั้นพวกเราก็สามารถย้ายข้าวของเข้าห้องได้เลยค่ะ หลังจากรับห้องเสร็จแล้วพวกเราก็ไปรับรถเช่านะคะ ที่จะไปขนของรอบสุดท้ายที่เมืองรอยลิงเกนกัน สามีก็มีความเครียดนิดนึงนะคะ เพราะว่ารถคันใหญ่จะขับลำบากไหมอะไรยังไง เราก็ต้องปลอบใจไปค่ะ เฮ้ยเธอทำได้ ฉันมั่นใจว่าเธอทำได้ ช่วงที่สามีขับแรกๆนะคะ ก็จะเห็นว่าเกรงๆหน่อย แต่พอขับไปได้สักพักก็เริ่มโอเคขึ้นค่ะ ออกจากเมืองไลป์ซิกไปประมาณ 40 กิโลเมตรนะคะ ตรงนี้เราจะชอบมาก เพราะจะเป็นวิวกังหันลมเยอะมากนะคะ สวยมากๆเลย ชอบมากๆ เราขับรถมาถึงเมืองรอยลิงเกนก็เย็นแล้วนะคะ มืดแล้ว ซึ่งวันช่วงหน้าหนาวเนี่ยมันจะมืดเร็วอยู่แล้ว เราก็นัดกับเพื่อนที่จะมาช่วยขนของไว้แล้วค่ะ เพื่อนคนไทยคนนี้ก็น่ารักมากๆ ยกโขยงมาช่วยกันทั้งครอบครัวเลย ทำให้1ชั่วโมงก็เสร็จแล้วค่ะ ถือว่าเสร็จเร็วกว่าที่คิดเยอะมาก ต้องขอบคุณเพื่อนๆ และครอบครัวมากๆเลยค่ะ หลังจากเสร็จแล้วเราสองคนก็ฝากท้องไว้ที่ตลาดคริสต์มาสในเมืองรอยลิงเกนกันค่ะ เพราะข้าวของทุกอย่างเราก็ขนขึ้นรถหมดแล้ว พากันมาดื่มไวน์อุ่นๆ เป็นการส่งท้ายคนละแก้ว2แก้ว เสร็จแล้วก็กลับไปนอนค่ะ เพราะพรุ่งนี้พวกเราสองคนต้องตื่นแต่เช้าขับรถกลับเมืองไลป์ซิกกันแล้วค่ะ วันต่อมาพวกเราสองคนต้องตื่นแต่เช้ากันเลยค่ะ ประมาณตี 5เพื่อที่จะกลับไปเมืองไลป์ซิกกัน เราเช่ารถมา2วันนะคะ โชคดีที่รถที่เราเช่ามานั้นสามารถขนของได้หมดทุกอย่างเลย จะเห็นได้ว่าช่วงเช้ายังมืดอยู่เลย ค่ะ คิดว่าเดี๋ยวก็คงจะสว่างขึ้นเรื่อยๆเนาะเราสองคนน่าจะไปถึงเมืองไลป์ซิกก็น่าจะประมาณเที่ยงหรือประมาณบ่ายโมงประมาณนั้น พอดีพวกเราก็นัดกับเพื่อนๆของสามีไว้แล้ว 4-5 คน ที่จะมาช่วยขนของขึ้นห้องกันค่ะ หลายคนคิดว่ายังทำงานกันอยู่ไหมในเมื่อย้ายบ้านไปอยู่สักไกลสักขนาดนั้น ใช่แล้วค่ะ ก่อนที่เราสองคนจะย้าย เราสองคนก็ตัดสินใจที่จะลาออกกันแล้วค่ะ ลาออกทั้งคู่เลย แล้วค่อยไปหางานใหม่ที่เมืองไลป์ซิกกัน ก็ไม่รู้ว่างานจะหายากไหมนะ แต่เราคิดว่านะ ถ้าเราไม่เลิกงานอ่ะ เราก็คงหางานไม่ยากหรอกเนาะ อันนี้คือความคิดของเรานะคะ อย่างไรก็ดีก็ขอให้เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันเนาะ ขับรถมาประมาณ 5 ชั่วโมง เสร็จๆก็ถึงแล้วค่ะเมืองไลป์ซิก เพื่อนๆสามีก็มารอเตรียมช่วยขนของกันแล้ว เราใช้เวลาขนของไม่นานค่ะ ประมาณ 1 ชั่วโมงก็เสร็จแล้วเร็วมากๆ จากนั้นพวกเราก็เอารถที่เช่ามาไปคืนที่บริษัทเช่ารถค่ะ ภารกิจสุดท้ายของเราก็ยังมีอยู่นะคะ ยังไม่จบแค่นั้นก็คือยังต้องขับรถกลับไปเมืองรอยลิงเกนอีกรอบ คือรอบสุดท้ายแล้วค่ะ ครั้งนี้เพื่อที่จะไปทำความสะอาดห้องที่เมืองรอยลิงเกนกัน และคืนห้องให้เจ้าของห้องเช่า เพื่อที่เจ้าของห้องเช่าจะได้ส่งห้องให้คนที่จะมาเช่าต่อเป็นลำดับต่อไปนั่นเอง ก่อนที่จะคืนห้องเช่านะคะ พวกเราจะต้องทำความสะอาดกันให้สะอาดที่สุดค่ะ เพื่อให้ห้องดูดีที่สุดให้เหมือนตอนที่เราย้ายเข้ามาใหม่ ๆ นั่นเอง ซึ่งสำคัญมากๆ พวกเราสองคนก็ช่วยกันทำความสะอาดอย่างดีที่สุดจนเจ้าของบ้านชมเลยค่ะ พอส่งกุญแจให้คนเช่าคนต่อไปเสร็จแล้ว พวกเราสองคนก็พากันขับรถกลับเมืองไลป์ซิกกันเลย สุดท้ายแล้วก็เป็นว่าเราสองคนทำภารกิจการย้ายบ้านสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีแล้วค่ะ ตอนนี้เราสองคนย้ายมาอยู่เมืองไลป์ซิกอย่างเป็นทางการแล้ว อย่างไรก็ดีทุกอย่างยังไม่จบแค่นี้เนาะก็ยังมีหลายอย่างที่ยังต้องทำเลย เช่นเฟอร์นิเจอร์ในห้องไม่มีสักอย่าง ห้องโล่งมากแต่ก็ยังมีเตียงนอนอยู่นะ <laughs> คืนนี้เราสองคนจะนอนที่นี่กันเป็นคืนแรกค่ะทุกคน บอกเลยว่าเป็นการนอนคืนแรกที่หลับสบายมากๆ แถมตอนเช้านะ ยังเห็นหิมะแรกของปีนี้ตกด้วยค่ะ โหเซอร์ไพรส์มากๆ สวยจริงๆ ยังไงก็ขอให้เป็นวันที่เริ่มต้นใหม่ที่ดีของเราสองคนนะคะ ขอกำลังใจจากทุกคนด้วยนะ